สวัสดีครับ
แหลกเลย
รายงานตัวดิเอ็ม
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผม ทีมงาน I nang za Geraman ni Mini gamer นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม
ที่มึงตายหมดแน่อุ้ย
PB ตามเคยครับผม
ไม่ได้แดก
มาถึงก็เปิดตัวเลยครับ headshot ไดโนเสาร์ไปหนึ่งตัวครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเกมในด่านที่มีชื่อว่าอะไรวะ
ไดโนเสาร์ด่านไดโนเสาร์เอ้ยตก
ชื่อด่านผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราอัดเมื่อไหร่คอมเราจะกากทันทีครับผม ต้องทำใจนะครับ คอมมัน
ไม่ดีนะ
แรมไม่ค่อยดีนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนแรมใหม่ แต่นี่มันก็บ้านไม่ใช่บ้านผม
เฮ้ย
ผมเลยไม่เปลี่ยน
ไม่ได้แดก
บ้านผมไม่มีเล่นนะครับ มาเล่น อ๋อ snipe ครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ snipe แบบกากให้ดูนะครับผม โชว์
เย่
โชว์เชง เชงนี่ดูเสียงก็รู้แล้ว
พาที่แล้วกี่คนนะดูกี่คนนะ11เหรอ
แค่11คนเอง
11คนเองอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่ยิงยากจังวะ
นี่ ไม่ยิงมันเลยยิงไม่โดน วิ่งนี่เอ็มได้ EP เยอะเลยเข้าตา
เอาไดโนเสาร์หาย ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ใช้โปรนะครับ ผมจะใช้สูตรที่เกรียนที่สุดในโลก ไม่มีใครรู้ครับ
นี่ ทำตามเลยทำตามนะเฮ้ยเสียงชาร์จไอ้ควายบอกเสียงชาร์จ
โอ้ ไม่บอกผมอะเพิ่งมาบอก
กูก็ฟังอยู่ว่ามันเสียงอะไร
ทนายดีแล้ว
วิ่งสไนดีวะ
แรง
นัดเดียวจอดเลยนะ ไม่สไนให้ดูน้องเล่นไม่เป็นเฮ้ยทำไมคอมมันไม่ค่อยกระตุกหรอวะ
ไม่เนี่ยมันกระตุกอยู่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมันกระตุกไง
ใช่เลย
มาแล้ว
เฮ้ยเสียงชาร์จมาแล้วเว้ย ล็อกหน่อย เพื่อน
ใช่เหรอ หนุนน้องหนุน
เฮ้ย แลกปืนดิ
หนุน หนุนน้องเรียนมาเทือง
เย้เคแม่งแลกปืนควงกับกูโหได้พัก ได้ถ่ายควงเลยครับดูครับ
หนุนน้องเรียนมาเทืองเหรอ เฮ้ยใช่เหรอมาเทือง ชุดนี้มันโอ้โหไม่เคยรับ โอเรียนอะไร
อุ้ย
เรียนอะไรนาย โอเรียนอะไรโอ
แม่งแลก
มันแรกขอแรกเมื่อกี้
กับไม่แลก
อัดอยู่คำขวัญด้วย
อะไรนะ
จำตีนนะ มองตีนพี่ไม่ได้มองตีนพี่ไม่ว่าครับมองหน้าเจอตีนครับผม
จำไม่ได้ เอาไม่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
มองตีนพี่ไม่ว้าว
ไม่ว่า
ไอ้เชี่ยไม่โดน โอ้ยเชี่ยเขียว
เฮ้ยชาร์จมาแล้วเอ็มชาร์จมาแล้วไอ้เจี๊ยกูก็คัน
โอ้ โอ้
ควายเหี้ยกากจังวะ
กูเห็นอ่ะ
จริงแล้ว ถ้า1 ตาย 4เนี่ยคนไทยหรือเปล่า
โจเมื่อวานเล่นตัวโปรดีตอนนี้เล่นตัวอะไรอะสัตว์ปากดี
เนี่ย ครับแบบดี ชื่อแต่ละชื่อนี่
สมาคมผมได้ สมาคมสัตว์ปากดีไม่เอาอะ
เกี่ยวจะระเบิดแล้ว หนูอะไรหนูที่คลิกนั่นหนูอะไรไม่ได้แดกนะมึง
วิ่งมาแล้ววิ่ง
ลองลงมาดิรู้เรื่องอะ
ต้ม
อะไรหนู
ไอ้เหี้ยนี่มันเปลี่ยนกระสุนอย่างเดียวเลย
ทิ่มหน้าให้ตัด
โอ้ตายด้วยไหม
มันโหดอ่ะ
มันโหดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะพระแม่ค้างเว้ย
ไอ้
เห็นแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยหันมาทำไม
เออเลือดเหลือเพิ่งจะตายห่าแน่มึงกูว่าแล้ว เดี๋ยวเล่นหมด1 นาทีนี้ก็จบนะครับคลิปมันยาวครับเวลาอัดแม่ง
ลืมถ่ายไดโนเสาร์ให้ดูเนี่ย
เดี๋ยวโชว์ครั้งในตำนาน มาเลยรางรถไฟ ยิงดิ
มานี่ลงมานี่ที่ให้มันมาตรงๆมา แล้ว มา
อะไรไม่ตายอ่ะ
ชิม โดนวะ
เยสสไนไม่ใช่สไน
อะไร
เยสล็อกครับไดโนเสาร์ล็อกเห็นหรือเปล่าครับเมื่อกี้
รักกัน
โคตรเกลียด
กูเล่นกันนะเอ็ม ใน36 นาทีอ่ะเฮ้ยเจ้าโคตรเท่สัส
เยสล็อกครับล็อกเราคือชาวล็อก เดี๋ยวดูคลิปล็อกล็อกล็อกเยสไดโนเสาร์ล็อก
นี่ดู
เป็นไปได้ครับ ไปดูดิไปดูใหม่ดิมันล็อกอะ ล็อกล็อกล็อกเยสเขาตาเลย ล็อกเหรอล็อกเหรอ
สายหัวเลย
ตายหัว ดูไดโนเสาร์เต้นดิ ตั้งเราได้มีตั้งชื่อไงว่าอะไรบ้าง
เอ้ย
ยิงมันยิงมันไม่เห็นไม่เห็น
ไปแล้วไป
ดูไดโนเสาร์ล็อกล็อกดิล็อกเราล็อกให้มันโชว์ดิล็อกโชว์กับมันดิ แทงดิแทงมันดิ
ไอ้เหี้ยเสียวหัว
ล็อก เอ๊ะ
โอ้
ครั้งในตำนาน
ครั้งในตำนาน
ดู
ครั้งในตำนาน
นี่ครับคลังในตำนานของ
โอ้โหแม่งกว่าจะเดินได้
พวกเรานะครับผม
นี่7 วัน
เลื่อนลงนี่เลื่อนลง
7 วันเฮ้ยค่อยๆดูเลยนี่
เย้ดู นี่
AK แนะนำที่ A
กดใช้เลยกดใช้เลย
อันนี้ก็อะไรอ่ะ
ฟาร์มาส G2 GRS
นี่ K1 อันนี้คืออะไร
จิ้วจิ้ว
MP5K เหรอ
MP5
เออ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นี่คลิกทอง
ไม่รู้ มันมีทุกคิดแหละครับ
นี่ P90 แล้วก็คลิก24 ชั่วโมงได้
มึงรุ้นมาจากไหนเนี่ยอันนี้อยาก
เนี่ยแล้วก็อันนี้คลิกอะไรอ่ะ
ลุ้นไข่ปะวะ
เออลุ้นไข่
ทำไมกูไม่เห็นได้
มึงกากอ่ะ
แล้วแต่ดวงมึงลุ้นไข่อะไรไข่ A ไข่ B ส่วนมาก
ไข่ นี่คลิกดำ
คิดดำคิดแบ็คปีควาย
นี่สไนอุ้ยแรงเกือบเต็มร้อยเลยวะ
ไหน95ก็คล้ายๆพอๆปืนเนี้ยเห็นปะ
เออเท่ากันเลย
95 แต่บาเลตแรงกว่า
อุ้ยเต็มร้อยเลยเหรอ
ลูกซองแรงควายลูกซองยิงใกล้ๆก็ตายนะเว้ย
นี่ก็ลุ้นได้นี่ลุ้นได้
ผมสงสัยมานานแล้วครับปล่อยก่อน
อะไรฉายาดูฉายาดูฉายาก่อน
ว่า ไม่ใช่ ว่าปืนนี้มันยิงเท่าไหร่ตายเนี่ย
โอ้โหเฮีย
22ฉายา
ตัวละครนี่ตัวละครนะ
ไม่ต้องดูแล้วไปดูฉายาไป
เอ้ยใส่เบลเล่ดีป่ะใส่เบลเล่หล่อ
ไม่ดีเก็บไว้ไหนดูฉายา
เครื่องสับไวดูฉายา อ๋อฉายา
ข้อมูลบัตรครับ
ข้อมูลแข่งขัน
ฉายา
ฉายานี่
มึงแค่มีแค่นี้
มีสายนี้สายนี้สายมีด
กูเล่นสายเนี้ย
สายระเบิดพี่ก็มีสายควง
สองสายเนี้ยแล้วไป สายเนี้ย
นะ
สายนี้กับสายนี้ที่กูเล่น
สายนี้กับสายนี้เหรอแค่เนี้ย
เอ้ากูไม่เล่นเยอะ
อะไรวะเนี่ยกู ขอจบคลิปเพียง เท่านี้ครับผมครับ
เบรไปเกโชกาปะ